ไพ่นี้หมายถึงไพ่ มีตำแหน่งหน้าที่ดี ผู้ใหญ่ตัดปีกแปลว่าเกิดการ ตัดจบยุติบางอย่างไม่ให้บินต่อ เกี่ยวข้องกับเรื่องกามารมณ์ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องความพิศวาสบางอย่างค่ะกราฟสูงขึ้น เป็นวิญญาณหรือการล็อกเอาไว้ เกี่ยวข้องกับสองคนที่ล็อกเอาไว้ จะหยิบ7ใบค่ะ การพยายามว่ายน้ำ และการโกรธการปะทะกันและกลับมาปรับความเข้าใจแปลว่า มีใครบางคนที่กำลังที่จะปรับความเข้าใจกันหรือพยายามประนีประนอมนะคะ ซึ่งในนี้คือการว่ายน้ำท่ามกลาง ทะเลแม่น้ำเป็นอุบัติเหตุหรือไม่ ไพ่ซ้ำ มีการทะเลาะโกรธกัน มีการขัดแย้งกัน การยื่นข้อเสนอบางอย่าง มีไพ่ ในนี้เป็นไพ่เหมือนกับ ผู้หญิงและผู้ชาย ที่มีความอาจจะเป็นใครบางคนพิศวาสใครบางคนนะคะ การเรียนรู้บางอย่าง ไพ่น้อยใจ เงินน้อยคนที่มีปัญหาเรื่องเงิน คนที่ติดขัดเรื่องเงิน ฟ้าผ่าเกิดขึ้นฉับพลัน คือการเปลี่ยนแปลงฉับพลันกระทันหัน เกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็ในนี้ถามรู้สึกผิดไหมฟ้าผ่า คนนี้ไม่เดินเข้าโบสถ์ไม่เดินเข้าวัดยอมเดินตากฝน นี่คือเกิดขึ้นอย่างฉับพลันการผิดคำมั่นสัญญาผิดสัจจะ ฟ้าผ่าเกิดฉับพลันเพราะเงินขาดหรือแบมือมามีแต่เหรียญแปลว่าการเงินติดขัดอย่างฉับพลัน แล้วก็ อีกคนยื่นดอกกุหลาบอีกคนไม่สนใจ ไพ่นี้การเรียนรู้หรือการพยายามทำความเข้าใจเมื่อสักครู่ที่ไพ่พูดซ้ำพยายามจะอธิบาย การยื่นข้อเสนอ ความรักแต่โกรธไม่ยอมย่าจับใบเดียวเลยนะคะอุบัติเหตุหรือไม่ ใช้ไพ่เดอะคีย์บายชัญญาอุบัติเหตุหรือไม่ ไพ่ไม่ค่อยดี เกิดกับการฆาตกรรมหรือไม่ การแบ่งชิ้นเค้กแบ่งจัดสรรปันส่วน จริงๆแล้วทั้งสองอย่างเนี่ย รวมกันได้ เพราะมันคือการแบ่งจัดสรรปันส่วนบางอย่างหรือ ผลประโยชน์บางอย่างชัญญาขอหยิบมา5ใบของขวัญชิ้นใหญ่ คืออะไรที่เป็นก้อนใหญ่ ไพ่ขึ้นมาซ้ำกามารมณ์ แปลว่าเกิดมีคน มีความรู้สึกกามารมณ์ โดยคนที่รู้จักหรือเป็นเพื่อนกันมาก่อน แนะนำ เพราะนี่คือไพ่เพื่อน ไพ่คนรู้จัก บ้านเงินทองรถ วิญญาณ วิญญาณรับรู้ ในนี้ถ้าถามจริงๆแล้วเนี่ยทั้งอุบัติเหตุและการตั้งใจบางอย่างตอนแรกอาจจะไม่ได้คิดว่าเรื่องราวจะร้ายแรงขนาดนี้ แต่ มีผลประโยชน์บางอย่างที่เป็นของขวัญก้อนใหญ่ จัดสรรปันส่วน และเรื่องกามารมณ์มา ในนี้หมายถึงยื่นบันได จะช่วยได้แต่ไม่ช่วย สังเกตดูบันไดนี้นะคะ คนนี้ขอความช่วยเหลือคนนี้ยื่นบันไดเขามีบันไดยาวแต่เขากลับยื่นบันไดสั้นดูเหมือนจะช่วยแต่ไม่ช่วย มีการง้องอนอีกคนโกรธอีกคนง้อ แล้วก็โดนควบคุมบางอย่างนะคะ ฟ้าผ่า ค่อนข้างที่จะเกิดแบบฉับพลันปุบปับฉับพลันเลยฟ้าผ่าคือ เกิดขึ้นโดยไม่ทันคาดคิดโดนล็อกล้อไปต่อยาก งัดข้อ คือตอนนี้มีอยู่สองฝ่ายพยายามงัดกันไปงัดกันมาหรือเหตุการณ์บนเรือนั้นทะเลาะวิวาท งัดข้อขัดแย้ง โดนแทงข้างหลังหรือโดนแทงหรือเรียกว่าโดนทรยศหักหลังและมีของมีคมทิ่มแทง มันเรียกว่าตอนแรกไม่ได้เจตนาแล้วเกิดพลิกผันฉับพลัน ฟ้าผ่า แล้วสถานการณ์ ปุบปับแล้วอยู่ในสถานการณ์ที่อยู่ในน้ำมันเสี่ยงมันก็เหมือนกับอยู่หน้าผาไม่ต่างกันถูกไหมคะเกิดอะไรขึ้นก็มันอุบัติเหตุได้ง่ายมากๆไพ่ Justice คือพิพากษา การหันหลังจากไป เงินก้อนใหญ่ ทุกข์ใจในรัก สามคนชนถือแก้ว The Sun ถ้าถาม คดีนี้จะได้รับความยุติธรรมพอสมควรจากหลายๆแหล่งหลายๆข้อมูลแต่ไม่ได้บอกว่าจากการทำงานของหน่วยงานใดเพราะว่าถ้าถามว่าอาจจะมีการยืดเยื้อหรือการที่หลายๆข้อมูลที่คนที่รักน้องได้ช่วยกันนะคะ เนี่ยเป็นไพ่คนรักมากๆงานใหญ่เลยงานนี้ สำหรับใครบางคน คาดหวัง ไพ่แม่ไพ่ The Empress ไพ่แม่แล้วตามด้วยยากจนหรือหมายถึงไพ่ขอทาน ถ้าคาดหวังว่าจะได้สิ่งไหนไม่ได้สิ่งนั้นค่ะหรือได้ไม่เท่ากับที่คิด เงินก้อนใหญ่นั้นที่คาดหวังจะได้หรือไม่ได้จะถูกเบี้ยวไหม ล่องลอยค่ะถือลูกโป่งล่องลอย แต่มีการติดต่อหรือพูดคุยกับผู้ที่มีอำนาจอิทธิพลและมีเงิน ไขว่คว้าหาเงิน ยังไม่ได้จับเลยค่ะ แปลว่าไม่ได้อย่างที่ ถ้าคิดว่าเงินก้อนนั้นเท่านั้นไม่ได้ตามนั้นค่ะ แต่ถามว่าได้บ้างไหมได้บางส่วนไหมมีการจัดสรรปันส่วน ได้ แต่ถามว่าตามที่คิดเอาไว้ ไม่ ไขว่คว้าหาเงินยังไม่ทันได้แตะเงินก้อนใหญ่เลย คนนี้ปากหวานปรับตัวเก่งเข้าก็ได้ทุกสถานการณ์ นิสัยอ่อนไหวเหมือนผู้หญิง แต่เป็นคนเฉลียวฉลาดเขาเรียกว่าซิกแซกเก่งนะคะอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงหรือบทโมโหโมโหแรงแต่เด่นที่ปากกับแววตาเป็นคนประนีประนอมเป็นคนไหลลื่นพอสมควรค่ะใครที่บอกจะบวชให้คะ
คนนี้แหละ
อ๋อ ไพ่ทางแยกค่ะอยู่ในช่วงลังเลอยู่ค่ะจะเอาปืนเข้าจะเอาปืนออกอยู่ตรงทางแยกจะซ้ายหรือจะขวาลังเลตลอดแต่คนนี้เขาก็ทำบุญนะคะเพราะไพ่ทำบุญขึ้นมาคนนี้ค่อนข้างที่จะรอด และในนี้ค่ะไพ่ช่วยเหลือเกื้อกูล แล้วก็พยายามนิ่งและเงียบที่สุด ไพ่พระขึ้นมาหรือการทำบุญบางอย่างหรือบอกจะบวชหรือเกี่ยวข้องกับเรื่อง แต่เขาลังเลอยู่นะคะว่าบวชหรือไม่บวชเพราะเป็นไพ่ลังเลแต่ก็ทำบุญบางอย่างให้อยู่แล้วก็ในนี้การ ปล่อย ได้รับการปลดปล่อยเป็นอิสระคนนี้ค่อนข้างที่จะรอดไพ่ดีมากกว่าไม่ดี คนนี้หน้าผากกว้างก็ถือว่าเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นเป็นคนเฉลียวฉลาด แต่เป็นคนระแวงลังเลอาจจะไม่ค่อยมั่นใจอะไรในบางอย่างต้องมีคนคอยควบคุมชี้นำบ้างแต่ดูคิ้วแบบนี้แล้วค่อนข้างที่จะ เรื่องสมรรถนะทางเพศเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ แล้วก็มีความประหม่าลังเล เป็นคนที่พูดน้อย ไม่ค่อยกล้าพูดหรือไม่ค่อยโชะโชะโชะไม่ค่อยเด็ดขาดจะค่อนข้างเกรงใจคนรอบข้างหรือแนวประนีประนอมแต่บริวารลูกน้องดีนะคะ ดูช่วงหูของเขา แต่เรื่องความ กำหนัดหรือความต้องการในเรื่องนั้นน่ะค่อนข้างจะสูงจะมีการพูดถึงคนคนนี้นะคะ เขาก็จะนิ่งๆทำเป็นไม่สนใจจะมีการพูดถึงเจรจาหรือการคุยการควบคุม control หรือเขา มีการ control ควบคุมบางอย่างนะคะ คนนี้น่าจะอยู่ในสปอตไลท์หรือว่าเป็นคนที่มีคนรู้จักในแวดวงสังคมพอสมควร ก็มีการจ่ายหรือมีการเสียเงินพอเปิดกระเป๋ามาเนี่ยค่ะ มีการจ่ายพอสมควร ในนี้คือการสัมภาษณ์คือการต้อง ถามเพิ่ม หรือการสืบค้นอันนี้มีการเจรจาต่อรองกันบางอย่างนะคะเห็นไหมคะยื่นข้อเสนอ การขุดหลุมฝังตัวเองและ ปิดหูปิดตาข้างหนึ่งทำเป็นรู้บ้างไม่รู้บ้างกันไป อยู่ที่ ข้อเสนอฉะนั้นถ้าหากจ่ายเยอะพอสมควรหรือมีข้อเสนอที่พอใจคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นอิสระดูโง่เฮงแล้วคนที่ศัลยกรรมจะมีการคลาดเคลื่อนต้องบอกก่อนนะคะในนี้เท่าที่เห็นก็คือเป็นคนที่ทำงานนอกบ้านมากกว่างานในบ้านแต่เขาจะมีช่วงของแก้มแววตาเขาตาเล็กข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่ง เอาแน่เอานอนไม่ได้กับความคิดเป็นคนที่ดูเหมือนจะทำนู่นทำนี่ได้แต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตั้งใจ เกรงกลัวกล้ากล้ากลัวบางอย่างคนนี้ก็ ดูเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเขาว่ายังไงก็ว่าตามนั้นแต่บทอารมณ์รุนแรง น่ากลัวพอสมควรตาไม่เท่ากันแววตานี้ปิดบังซ่อนเร้นได้หรือเกี่ยวข้องกับคิดถึงแต่สิ่งที่เราจะได้หรือผลประโยชน์บางอย่างแววตา ง่วงเหงาหานอน มัวเมา หรือเกี่ยวข้องกับสมมุตินะคะเขาต้องการอะไรบางอย่างแต่ยื่นข้อเสนอกันหรือเขาชอบใครบางคนยอมจ่ายเพื่อกิเลส ในนี้ไพ่ยิปซีบอกว่าอยู่เบื้องหลังหรือมีเงาอยู่ข้างหลังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแปลว่ารู้ได้เห็น คนนี้ Wheel of Fortune ก็เรียกว่าเป็นคนที่มี เงินพอสมควรมีบ้าน มีอสังหาริมทรัพย์ Wheel of Fortune ก็คือกงล้อมหาสมบัติไพ่เป็น1ใน3ที่ชนแก้วด้วย นี่คือไพ่3คนและชนแก้วหน้าที่การงานQueen of Pentacles ก็เป็นคนมีเงินอยู่พอสมควรนะคะเป็นคนที่วนกลับมาน่าจะเคยเจอกันแล้ววนกลับมาของคนเก่าๆ connection เก่าๆแต่ในนี้ไพ่7ดาบ ปิดบังซ่อนเร้นจะโดนไหมจะรอดไหมร้อนใจ เดือดร้อน อันนี้พอจะเข้าหาใครคนอื่นหันหลังให้ มีการช่วยเหลือกันบ้างไพ่กุญแจมือค่ะไพ่50-50ชายรักชายหญิงรักหญิงหรือเปล่าคะคนนี้ค่อนข้างที่จะถูกเพ่งเล็ง นะคะเพราะว่าได้ไพ่ ไม่ค่อยดีนักแล้วก็โดนควบคุมบางอย่างตอนนี้ถามว่าเดือดร้อนไหมเดือดร้อนเพราะเป็นไพ่กาน้ำร้อนเลยต้องบอกก่อนเลยว่าแววตาเนี่ยเห็นแววตาซึ่งเป็นเนินชีวิตเบอร์หนึ่งเลยเนี่ย ค่อนข้างที่จะ น่ากลัว แววตานี้บ่งบอกเลยว่าคือรักตัวเอง คิ้วเข้ม โหนกแก้มจมูก มีความเป็นผู้ชายบูบูลุยๆมากกว่าความเป็นผู้หญิง แววตานี้ น่ากลัวตั้งแต่แววตาแล้วอะโหนกแก้มเด่นเป็นคนชอบควบคุม control นี่จะเป็นคนที่มีความบูบูลุยและเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงมาก อันนี้ในกรณีถ้าศัลยกรรมก็จะดูคลาดเคลื่อนนะคะแต่แววตาเนี่ยไม่สามารถปิดบังได้คือเห็นแววตาแล้วค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องต่างๆในการพูดจาเจรจา เพราะแววตา คนนี้แววตาเด่นที่สุดบนใบหน้าเลยถ้าจะ จิกจิกต่อคนนี้ไม่ค่อยปล่อยวางอะไรง่ายๆคนนี้จะเป็นคนที่สู้ชีวิตและสู้ถึงไหนถึงกันเป็นคนไม่ยอมคนด้วยค่ะให้ปลดล็อกเหมือนมีวิญญาณเด็กแท้งหรือวิญญาณอะไรบางอย่าง วิญญาณตามหรือ ไม่รู้ว่าเคยเกี่ยวข้องให้ยืมเงินแนะนำพาไปส่งหรือเกี่ยวข้องทั้งตรงหรืออ้อมหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นไพ่เปรียบเทียบหมายถึงแท้งหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องวิญญาณตามนะคะอันนี้ช่วงนี้เขาก็ทำบุญอยู่เหมือนกันค่ะขุดหลุมฝังตัวเองแปลว่ามักที่จะทำอะไรที่ทำร้ายตัวเองอยู่บ่อยๆทำร้ายตัวเองคือ รู้ว่าไม่ดีแล้วทำมา เนี่ยค่ะขุดหลุมแล้วตัวเองก็ลงลึกลงลึกไปเรื่อยๆการวนกลับมาใหม่ของคนรู้จัก connection เพื่อนเก่า connection เก่าๆอันนี้ ชีวิตเขาค่อนข้างที่จะพื้นดินแห้งแตกลำบาก แต่ก็อยู่รอดในท่ามกลางต่างๆเพราะเป็นไพ่กุหลาบรอดถ้าถามคนนี้ ก็มีเกณฑ์ได้รับการปลดปล่อย หรือไพ่จะเล่าเรื่องราวอะไรเพิ่มนะคะ โดนใบแดงคนนี้เป็นคนที่ถูกโกรธ โอ้ ไพ่ใบนี้ตาช่างเอียงความไม่ยุติธรรมถ้าเปรียบเสมือนเงินระวังโดนโกงถ้าสมมติเราจะให้เงินคนนี้ยืมไม่ยุติธรรมหรือการโดนโกงเอกสารสัญญาคดีความตัวบทกฎหมายถ้าเปรียบเสมือนความรักโดนโกหกเจ้าชู้นอกใจแปลว่า คนคนนี้ไว้ใจไม่ได้และเป็นคนชอบควบคุม control หรือเกี่ยวข้องกับการมูเตลูบางอย่าง การจับมัดจับวาง โอ้คนนี้ ตาเป็นสับปะรดแอบเช็คแอบดูแอบมองแล้วคอย ขวาง หรือ คนนี้มีปัญหาเรื่องเงินอย่างหนักค่ะ